ต่องแต่ง แม่นหยังต่องแต่ง แม่นหยังต่องแต่งพี่น้อง โอ้ย เป็นถึงเห็นหน่วยแล้วบัดนี้ เห็นหมากแล้วพี่น้อง ต่องแต่ง อีกสวนหนึ่งปลูกไว้ในป่าพะยูง พี่น้องบ่ได้มาเบิ่ง มัวแต่นอนเว็นหลาย มันต่องแต่งแล้ว เพี้ย เพี้ย บ่ได้มาย่างมาทางพี้ โอ้ย มันลักออกยามใด เห็นผลแล้ว เห็นผลแล้วพี่น้องเอ้ย เว้ย ดีใจ ดีใจ สายพันธุ์แท้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไปสวนผักสาบแม่นี โอ้ย นี่ของแท้แน่นอน เห็นหน่วยแล้วครับ 3 เดือน เห็นหน่วยแล้ว ตอนนี้ต่องแต่งแล้ว รอบาดเดียวคือแบบหยาบย่างบัดนี้พี่น้องเอ้ย รอหยาบย่าง ต่องแต่ง แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับเนี่ย อาจบ่เห็นเงินแสนก็บ่เป็นหยัง ได้ใช้ได้กินก็ถือว่านี่ครับ ต่องแต่ง หลายอยู่ครับ กำลังออก กำลังออก ต้นนี้มันสิสมบูรณ์แน่อยู่นี่ หมากมันครับ หมากมันเนี่ย เห็นแล้ว เห็นแล้วเนี่ย เนี่ย เฮ็ดผู้ยูอยู่เนี่ย ผู้ยูเหรอ โอ้ย เห็นหน่วยเดียวก็ถือว่าชื่นใจแล้วครับ ชื่นใจ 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 สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ไปหน่อยนึงแล้ว บ่มาหน่อยนึงละ หลายเติบ หายเมื่อย หายเมื่อย